ครับวันนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านดอนกลางตำบลหนองเรืออำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรบั้งที่หนึ่งเทพพนมนะครับบั้งที่สองสอราชวงศ์สามสอพรวิมลสี่สอแท็กเตอร์ห้าทองภักดีหกกะรอกหน่อยเจ็ดท่ามยุ่นแปดเพชรพ่นขวาวเก้าสอแสนแก้วสิบวัยรุ่นดูไบทีมงานวัยรุ่นทงหน้านั่นเองนะครับสิบเอ็ดเจปอมคนสวยสิบสองสุภาพรเบิกฟ้าสิบสามไอลดาเบิกฟ้าสิบสี่ แสนสิริที่รักสิบห้าเจนจิราสิบหกวุฒิชัยเบิกฟ้าสิบเจ็ด เสียลิบหล่อสิงนะครับสิบแปดสหายพันจอกสิบเก้ากำนั่นสังลุยยี่สิบอ้วนแม่สอดนะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกพายดำน้อยเสียงสวรรค์บวกกิโลน้อยสิทธิ์พายดำนะครับผมงานประเพณีฝีทุกที่ยืนนะครับผมส่วนมัดเดาลุงหลอดติ๊กสีแดงจึงคืงนะครับเป็นความชอบส่วนตัวบริเกี่ยวข้างไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนครับมีสอราชวงศ์สอพรพิมลสอแท็กเตอร์กะรอกหน่อยถ้ำยุ่นแล้วก็เจปอมคนสวยนะครับผมส่วนอ่าอ่า เทพพนมกับเจนจิลาไปเบิ่งหน้าฐานเอาละกันนะครับผมอ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ